ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูนะครับปัญหานะครับวาดวงกลมนะครับ ในลักษณะนี้แล้วมันไม่กลมนะครับ วิธีการแก้ปัญหานี้นะครับไม่ยากเลยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหานี้กันนะครับ การแก้ปัญหาอันดับแรกนะครับ ลองพิมพ์คำสั่งที่ชื่อว่า re เป็นการ regen ภาพแล้วก็ enter นะครับมันยังไม่กลมอีกนะครับ ก็ re ไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่ามาปรับที่ option นะครับ op ตรงนี้ นะครับ แล้วมาดูที่ display คำสั่งที่ชื่อว่า arc and circle smooth ตรงนี้นะครับ ปกติมันอยู่ที่ 1,000 นะครับ มากสุด 20,000เราลองปรับไปมากสุดเลย 20,000 นะครับ แล้วก็ apply โอเคได้เลยนะครับ วงกลมของเราก็จะ smooth ขึ้นในลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปกตินะครับ default ของตัวโปรแกรมตั้งมาไว้ให้ที่ 1,000 นะครับ แต่ผมปรับไปเหลือ 10 นะครับก็เพราะว่าอาจจะเห็นการว่านะครับวงกลมที่ไม่ smooth นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวลองปรับดูนะครับตรงนี้จาก 20,000 นะครับ ลดมาเป็น 10 นะครับ เห็นไหมครับ วงกลมของเราจะไม่ smooth นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ลองปรับเป็น 1,000 ดูนะครับ ก็จะ smooth ยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ลองปรับตามนี้ดูครับ ค่ามากสุดของ arc นะครับ smooth ตรงนี้จะอยู่ที่ 20,000 นะครับ ถ้ามากกว่า 20,000 จะปรับตั้งค่าไม่ได้นะครับ ครั้งหน้าจะมีทิปทริคอะไรต่อนะครับ หรือมีการแก้ปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวลองติดตามรับชมกันได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ